FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ครับผม ซุ้มใต้สะพานของเราครับผมได้มาเยี่ยมบ้านครับ โอ้บอกลาดีกว่าพี่น้องครับ มาเยี่ยมบ้านครับผม <laughs> มาเยี่ยมบ้านของน้องโพธิ์ทองครับผม นี่ก็ดอกเหมยนี่เองครับผม ดอกเหมยคุณแม่เขาไปแห่งานครับผมก็ ควรคุณน้าฝากไว้ครับผม กับคนมอสนะครับ แต่ภูผาพ่วงนะครับผมพรทิพย์พ่วงไม่ได้นะครับผมพรทิพย์เดี๋ยววิ่งแข่งกันครับผมพรทิพย์นี่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงฝึกให้นิ่งนะครับผม ฝึกให้นิ่งอย่าดิ้นเหมือนลิงครับ ภาพนี้น่ารักมากเลยครับนี่ ครับถือว่านิ่งอยู่ครับควานมอสครับผม สวัสดีครับผมควานมอสครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับควานกอฟ
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผมควานทีม
ครับ
สวัสดีครับควานเป๊ก
ครับ
และควานพังน้ำหวานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมควานบุ๋มบิ๋มนะครับผมเขาไม่ไงนะคุณบุ๋มบิ๋มได้ยินเสียงบ่นี่ก็พังน้ำหวานของเรานะครับ ผมได้เดินออกกำลังกายกับเพื่อนๆนะครับ ผม นี่ก็ส้มโอนะครับ ผมส้มโอวันนี้ก็ได้จะเข้าซุ้มใต้สะพานนะครับ ผมครับได้สมัครไว้เรียบร้อยแล้วครับ ผมเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีการแห่ขบวนแห่ครับ ผมที่สวยงามครับ ผมบุญพเวทเทศมหาศาสตร์ครับผมเนี่ยเขาเรียกว่ายังเกาะกินข้าวปุ้นแม่นบ่ภาษาอีสานไหมกินข้าวปุ้นเอาบุญพเวทฟังเทศมหาชาติณบ้านท่าลาดของเรานะครับ ผมตำบลศรีนรงค์ครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอลังการยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับ ครับผม FC ท่านไหนนะครับ เด้ออยู่ใกล้ๆหมู่บ้านท่าลาดครับผมอยากจะมาร่วมทำบุญหรือว่าสอยดาวครับพี่น้องเอ้ยหลายครับผมครับหลายครับผมหลายอย่างหลายแนวครับผมครับนี่จะมีพรทิพย์นะครับ น้องพรทิพย์น้องดอกเหมยพายภูกำลังถ่ายคลิปนะครับ ผมไว้ลงพรุ่งนี้ครับผมเพราะว่าคุณแม่ภูทองนี่พรุ่งนี้เขาจะสวยครับผม ใช่ไหมครับคุณแม่ฟังครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> จะไปแต่งตัวถือนะครับถือใช่ไหมถือป้ายนะครับ ผมทางนู้นก็จะเป็นโพทองนะครับ ผมโพทองนี้กำลังอาบน้ำนะครับ ผมคุณพ่อเจาะนะครับ ผมกำลังอาบน้ำให้น้องนะครับ ผม สวัสดีจ้าพังน้ำหวาน สวัสดีครับผม
มาเยี่ยมมาเล่นกับน้อง
ครับ มาเยี่ยมมาเล่นครับผมมา
นะคะ
ให้กำลังใจครับผม
ให้กำลังใจน้อง
ครับมาให้กำลังใจน้องโพธิ์ทองครับผม
ฝั่งนี้ก็เป็นน้องโพธิ์ทอง อยู่คนละฝั่งแต่ว่าเขาตัวน้อย
ครับแม่เพิ่นก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ พังดีนาแล้วก็น้องโพธิ์ทองและแม่ควานนำเด้อจ้า
FC ทุกท่านนะครับเด้อมาให้กำลังใจกับน้อง ครอบครัวของแม่พังดีนาน้องโพธิ์ทองนำเด้อครับเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นกำลังหัดทำคลิปเด้อครับพี่น้องครับผม FC ทุกท่านครับผม กำลังหัดทำคลิปครับผมเพิ่นก็สิบ่ค่อยเว้าเป็นเท่าใดครับผมก็คือจังคนอ้วนนี่แหละครับผมกึกกึกกักกักไทยตกเล่าเนี่ยครับผมพี่น้องเอ้ยก็จะว่ากันเด้อครับเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมกู นี่ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องโพธิ์ทองด้วยเด้อพี่กุ๊ก นี่ หนุ่มหล่อ หนุ่มน้อย100 ปอนด์นี่ เนื้อหนังมังสานี่สุดยอดครับผม นี่แม่เขากำลังถ่ายคลิปครับ นี่เห็นไหมขนาดคุณแม่เขายังไม่ หันหน้าไปเลยครับโพธิ์ทองนี่หันหน้ามาเจอแต่ผมอย่างเดียวเลยครับ เน็ต บ่ชัดเลย ครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับผม
เด็กมันพูดก็ ไอ้ยา
วันนี้คุณพ่อก็ให้
แบ่ง
น้ำกินคุณแม่อยู่ครับผม เดี๋ยวโตมากอายุ ตัว โต ตัวโตมากอายุ ปีหนึ่ง อายุปีกว่าแล้วนะครับผมอายุปี
3 เดือน
3อ๋อครับฮะ โอ้ตื่นสกูตเตอร์ไฟฟ้า น้ำหวาน หวานเจอเพื่อนทั้งทีครับผมขอให้ฮาสักหน่อยนะครับผม นี่นะครับดูครับผมควรนุ่นครับผมความหญิงครับความหญิง ดูสิครับลูกสาวใครครับผมชวนเพื่อนห้าวครับผม เอาอยู่แล้วครับผมตกเหล้าอยู่แล้วครับ สวัสดีครับพี่กุ๊กจ้าพังน้ำหวาน นี่ดูครับผม วันนี้มาเยี่ยมบ้านของน้องโพธิ์ทองนะครับผม
บ่ได้อยู่บ้านโดนแล้วจ้ะก็เลยลืม เขาฝากตัวใดเป็นตัวใดเขาอ้วนกว่าเก่า แล้วเขาก็ใหญ่ขึ้นกว
นี่ดูครับ ลูกสาวข่อย ย่างบ่กลับ ไปสิทายอย่างลูกสาวข่อย ย่างบ่ กลับไปสิทาย ย่างอยู่ย่างออกกำลังกายอยู่ ก็ต้องเป็นห่วงครับผมอยู่นำคนเอกนี่ผ่านครับผม คนเอกเขาก็ฮักพี่น้องคนในครอบครัวนั่นแหละครับผมว่าแต่ คนหญิงนั่นหาอาหารเย็นไว้ให้คนเอกกินให้ยิ้มนะครับเด้อ อาหารเย็นครับผมกับข้าวแรงครับผม โอ้ไงมาเลยครับพี่น้องครับผมไงนะครับนี่ <laughs> อันนี้ซุ้มรถถังนะครับผมนี่เห็นไหมนี่ ดูครับ เดี๋ยวครับ อันนั้นซุ้มรถถังครับผม อันนี้ ซุ้มอะไรน้อยเนาะสามเชือกนี่ นี่ดอกเหมยครับดอกเหมย ดอกเหมยได้มา อยู่กับพี่ๆครับผม เพราะว่าที่สกลนครครับผมเดินทางไกลก็กลัว ลูกช้างเหนื่อยมั่งครับผมก็ได้มาฝากไว้ครับผม ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เราทางเราก็ยินดี ทุกอย่างครับผม เพราะว่าครับผมเรา ชาวช้างด้วยกันครับผม ทีมงานครับผมทีมงานมีกับข้าวให้กินด้วยนะ คนบอดตามมาครับคนหนึ่งครับตอนในห่อเขาคือจะไปวางมือขึ้นบ่ครับผม วันนี้เป็นของช้างป่าเลยอ้วนตุปุครับ <laughs> ครับทีมงานนี้ไม่ต้องห่วงครับผม ส้มโอนี่ผมว่าส้มโอนี่หนักกว่าเพื่อนครับเพราะว่า4 ตัน 3ครับผม ส้มโอนี่ไม่ธรรมดาครับผม นู่นบัวทองก็อาบน้ำอยู่นะครับผม นี่ครับ บัวทอง ก็อาบน้ำนะครับผมอาบน้ำแบบสบายๆนะครับผม อาบน้ำแบบสบายครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมวันนี้ครับผมซุ้มใต้ พอดีได้ น้องโพธิ์ทองอาบน้ำ คุณแม่ บุษดีของเรากำลัง ทำคลิปเหมือนกันครับผมก็ ฝาก FC ครับผมทุกท่านทุกคนนะครับผม เข้าไปให้กำลังใจครับผมเป็นกำลังใจครอบครัวน้องโพธิ์ทองแม่ดีน่าด้วยนะครับผม นี่โอ้โหกินน้ำเยอะมากครับผม โพธิ์ทองมีพี่ FC บอกว่าอาบน้ำสบายใจเลยนะ ดูเนื้อหนังครับผม น้องโพธิ์ทอง รถถังบุกบ้านแล้วกลัวไหมลูก <laughs>
นี่ลูกหลามามามา
สม
หนูจะไปหาน้องไหมลูก
รถถังบุกบ้านน้องโพธิ์ทองแล้ว นี่พี่โพธิ์ทอง
หนูจะไปหาน้อง
อาบแบบสบายครับตรงนี้
เล่นน้ำอยู่พูน
ดูสิครับเนื้อหนังครับผม ควรอ้วนจำพี่ไม่ได้อีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์
พี่เพียวใช่ไหมครับผม
กด subscribe ให้น้องโพธิ์ทองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียง
<laughs> ใช่พี่เพียวไหมเอ่ย นี่ดูครับดูครับ นี่ นี่ จัดเต็มครับผมจัดเต็มครับนี่นี่ ฮึบ โอ้ เฮ้ยนี่ไม่ธรรมดาครับผม นี่ ดู <laughs> เล่นใหญ่แล้วครับผม ชอบใหญ่เลยครับโพธิ์ทองกับแม่เขานี่ นี่ <laughs> น้องโพธิ์ทอง กลัวช้างด้วยเหรอ ไม่กลัวครับผมโพธิ์ทองไม่กลัวครับแต่
เอาแล้ว
ช้าง เชือกใหญ่นี่เข้ามาไม่ได้ครับผมกลัวคุณแม่ของโพธิ์ทองครับผมกลัวห่วงลูกครับผมเดี๋ยวคุณแม่เขาห่วงลูกครับพี่กุ๊ก เดี๋ยวกลัวคุณแม่เขาทำเพื่อนๆครับเพราะว่าคุณแม่เขา ห่วงลูกมากครับผมโพธิ์ทองนี้จะคิดว่า ครับผมถ้าเห็นช้างเชือกใหญ่ แต่แม่เขานี่ไม่คิดเหมือนลูกนะเขาจะคิดว่ากลัวช้างเชือกอื่น
จะทำร้ายลูก
มา ทำร้ายลูกเขาครับผม ก็เราก็ต้อง ระวังไว้ครับผมระมัดระวังไว้ไม่ให้เข้ามาดีกว่าครับผม
มื้อนี้บ่ได้เว้าดอกให้อ้วนเว้าผู้เดียว
<laughs>
ใช่ไปซื้อ
อะไรกันลงไปเลยครับ
ไป ลง
ครับเด้อครับผมอย่าลืมนะครับ เด้อถึงว่าเพิ่นบ่ค่อยลงคลิปครับผมก็ว่าคุณแม่เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาครับผม เพิ่นยากครับผม ครับเพิ่นต้องตื่นเช้ามาต้องไปหาหญ้าเนาะครับ
แม่น
ต้องไปหาหญ้าหาหยังเพิ่นก็ ทำใหม่นะครับผมพี่น้องครับผมเพิ่นกำลัง เริ่มเฮ็ดใหม่นะครับผมกำลังเริ่มหัดถ่ายหัดหยังครับผมพี่น้องก็ขอฝากเข้าไปติดตามช่องพายภูทองนำด้วยครับ เด้อ ฝากเป็นกำลังใจครับผม นี่ ดูครับเล่นน้ำอย่างสุดหล่อครับเอานอนนอนแล้วครับนอนแล้วครับ นี่ เคยเห็นน้องโพทอง ในช่องน้อง แฝดทองคำทองแท่ง
แม่น
น้องสนเสียบ ซ่าตาฮักหลายครับผมใช่ครับผม ก็ควร
ที่ช่องพี่เฟดเขาก็เป็น
ช่อง ครับช่องพี่แฝดครับผม
ช่องพี่เฟดก็เป็นมาเป็นสะพานบุญให้ด้วย
ก็ ครับ ก็มาเคยมาไลฟ์สดให้เนาะ
ใช่
เคยมาไลฟ์สดขายอาหารให้ครับผม ให้ครอบครัวน้องบัวทอง เพราะฉะนั้นครับก็มาเปิดช่องให้ด้วยใช่ไหมครับ
แม่น
ครับ ก็มาเปิดช่องให้ด้วยครับผม เพื่อ เจอคุณแม่ใจดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม นี่ดูครับดูดูจริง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 ดูครับดูดูครับผม ชอบน้ำครับผม
ใช่ไปให้ดูนะ
ชอบน้ำชอบน้ำครับผม นี่ เมียฝรั่งอินดี้ สวัสดีครับผมเมียฝรั่งอินดี้ครับ นี่ดูครับดูครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพายภูผาพังโบวี่ด้วยนะครับผมและช่องเพื่อน บ้านช้างวัฒนธรรมครับผมบ้านทลาดด้วยนะครับ สวัสดีครับ